สวัสดีครับวันนี้ เราจะใช้ Arduino และก็ keypad Shield ขับ Stepping Motor นะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ก่อนอื่นเราสามารถตั้งค่า ได้นะครับ แล้วก็ ตั้งระยะหนึ่งรอบนี่ จะเท่ากับ85มิลเดี๋ยวก็ลองตั้งดูนะ85มิล เลือกครับ ครับ ตั้งความเร็ว ระดับ3นะครับเราสามารถกดลดลงก็ได้ เพิ่มก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็หมุนทาง อะไรหมุนทางซ้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ ปริมาณเราตอนนี้เราต้องการ10ชิ้นนะครับเดี๋ยวไปฟีดไป10ชิ้นแล้วก็ตัด สั่งมอเตอร์ตัด โอเคนะครับก็ นะครับ V แรกก็คือปริมาณ10แล้วก็ volume ข้างหลังคือปริมาณที่ตัดได้นะครับ L คือระยะที่ต้องการแล้วก็ S คือ speed นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จ ก็จะมี LED ที่จะไปสั่งต่อนะครับที่ Arduino จะไปสั่งต่อที่ มอเตอร์ครับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราดูครับก็กด on นะครับ ก็จะหมุนไปก่อนรอบหนึ่ง นะครับเพื่อทำการฟีดเบื้องต้นก่อนรอบหนึ่งก็จะสั่งมอเตอร์ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์ทำงานนะครับเมื่อมอเตอร์ ไปตัดเรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ทำงานนะครับเดี๋ยวก็เซ็นเซอร์ทำงานเสร็จ ก็ไปสั่ง feed ต่อนะครับนี่คือหนึ่งรอบ หมุนพอดีเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เริ่มตัดจริงแล้วพอเจอเซ็นเซอร์ปุ๊บ นะครับก็เริ่มจัดชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่3นะครับก็1รอบก็จะเท่า85มิล นะครับอันนี้ก็ ชิ้นที่4นะครับ ชิ้นที่5นะครับอันนี้แทนที่นิ้วมือนี้สวิตช์แทนเซนเซอร์ นะครับ เราสามารถหยุดได้สมมติว่าเราต้องการหยุดแล้ว เกิดเหตุอะไรไม่ทราบก็คืออาจจะฉุกเฉิน เราสั่งหยุด นะครับไฟ LED ก็จะดับ นะครับดับหมดเลย นะครับอันนี้เราก็หยุดเพื่อทำการแก้ไขบางอย่างก่อน เสร็จแล้วถ้าต้องการทำงานต่อก็ หรือว่าปัญหาชิ้นงานติด นะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะตัดครั้งที่7นะครับ ตัดต่อเลย นะครับโอเคแล้วก็มาตัด8ครับ ครับ นะครับ9แล้วครับ10แล้ว โอเค ก็ครบแล้วพอครบแล้วเราสามารถ set volume set ค่าให้กลายเป็น0เหมือนเดิมนะครับเพื่อเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับนี่ครับเริ่มแล้ว เสร็จแล้วถ้าเกิดเราขัดเราก็สั่งหยุดก่อน นะครับหยุดก่อน พอหยุดแล้วเนี่ยเราสามารถ feed ไปทางซ้ายก็ได้หรือทางขวาก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ สมมติเกิดปัญหาขึ้นเราต้องการ feed ก่อนก็ได้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ ทำงานต่อก็กด on ต่อได้เลยนะครับ ตัดชิ้นที่5แล้วครับ ครับ ตัดต่อได้เลย ครับ ครบนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นโปรแกรมนะครับอันนี้เป็นโปรแกรม Arduino ก็เราจะใช้ Arduino นะครับ แสงอาจจะสว่างนิดมองไม่รู้เรื่อง นะครับเดี๋ยวลองดูโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเราสามารถใช้ได้ ลองดูนะครับแล้วก็ไป ไล่ตามเอา